เตือนการเจอก้อนที่คออย่าละเลย มันอาจเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากกว่าที่คิดได้ ก้อนที่คอหรือที่เราเรียกว่า ก้อนที่คอ มันอาจเป็นสัญญาณที่แสดงถึงสุขภาพของต่อมไทรอยด์ในคอของเราแต่ละคนจะมีการเจอก้อนนี้แตกต่างกัน และมันอาจเป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเลย หรือมองข้ามไปได้ง่ายๆ ไทรอยด์โต ก้อนที่คอที่โตขึ้นอาจเป็นสัญญาณของไทรอยด์โต ซึ่งเกิดจากการขยายของต่อมไทรอยด์ในคอนี่คือสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้มีก้อนนี้แต่ละคนจะมีอาการแตกต่างกันใครบางคนจะรู้สึกคอแน่นกลืนลำบาก หรือมีก้อนโตเห็นชัดเวลาเงยหน้าแต่บางคนอาจยังไม่มีอาการเลย ถ้าไม่รีบรักษาก้อนนี้อาจทำให้หลอดลม และระบบหายใจไม่สะดวกได้ ไทรอยด์ทำงานเกิน ภาวะนี้เกิดจากต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนมากเกินไปทำให้ร่างกายทำงานหนักตลอดเวลาและมีอาการเช่นใจสั่นมือสั่นเหงื่อออกเยอะหรือหงุดหงิดง่ายๆ หากไม่รักษาอาจทำให้เกิดปัญหาในระบบหัวใจ และทำให้เต้นเร็วผิดจังหวะ ไทรอยด์ทำงานต่ำ ภาวะนี้เป็นข้อกลับกันกับไทรอยด์ทำงานเกินคือต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนน้อยเกินไปทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดช้าคนไข้อาจมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายหนาวง่าย หรือขี้ลืม นี่เป็นภาวะที่พบบ่อยในผู้หญิงกว่าผู้ชาย และหากไม่รักษาอาจส่งผลต่อระบบประสาทและหัวใจในระยะยาว ถุงน้ำหรือก้อนเนื้อในต่อมไทรอยด์ บางคนคลำได้ว่ามีก้อนกลมๆที่คอซึ่งอาจเป็นซีสต์หรือก้อนเนื้อที่เกิดจากเซลล์ไทรอยด์โตผิดปกติแต่ส่วนใหญ่เป็นก้อนธรรมดาแต่หากมีลักษณะที่ต้องสงสัยเช่นก้อนแข็งไม่เจ็บโตเร็วหรือคลำแล้วติดแน่นก็ควรไปตรวจเร็วๆเพื่อยืนยันว่าเป็นอะไร มะเร็งต่อมไทรอยด์ มะเร็งต่อมไทรอยด์อาจเริ่มจากก้อนเดี่ยวที่โตขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีอาการเจ็บหรือมีเสียงแหบกลืนลำบากแต่สิ่งสำคัญคือถ้าพบก้อนนี้ในช่วงต้นก็ยังรักษาได้ง่าย แต่หากปล่อยไว้นานอาจทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพได้ แต่ที่น่าสนใจคือก้อนที่คอนี้อาจเป็นสัญญาณของสิ่งต่างๆ ซึ่งบางอย่างอาจไม่ต้องกลัวมาก แต่หากมีความสงสัยก็ควรไปตรวจเร็วๆเพื่อรักษาตัวเองได้ดีที่สุด และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากเจอก้อนที่คอหรือมีความสงสัยใดๆ เกี่ยวกับสุขภาพของต่อมไทรอยด์อย่าละเลย หรือมองข้ามไปได้ง่ายๆ ต้องรีบไปตรวจกับแพทย์เพื่อรับการรักษาและคำแนะนำที่เหมาะสมอย่าปล่อยให้เป็นปัญหาที่ร้ายแรงในอนาคต เพื่อความสำเร็จและสุขภาพของเราเองต้องรับรู้และรักษาตัวเองได้ดีที่สุด คุณคิดยังไงบ้าง มีความคิดเห็นอะไรไหม เกี่ยวกับก้อนที่คอนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ